ฝรั่งนะใหญ่ยาว ไหม นะคะ ก็จะมี สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel ส่วนใหญ่นะคะ คำถามที่ ยอดนิยมสำหรับคนที่แต่งงานกับ สามีต่างชาติ บ้างก็ว่าสามีรวยไหมฝรั่งให้เงินใช้เดือนเท่าไหร่ฝรั่งเป็นยังไงและจะมีอีกคำถามหนึ่งว่า ฝรั่งนะใหญ่ยาว ไหม นะคะก็จะมีคำถามที่แบบ ไม่ควรจะถามอ่ะนะแต่แต่เขาก็ถามมา เป็นคุณคุณจะตอบยังไงก็คือ ฝรั่งมันก็คนอ่ะนะคือสรีระมันก็ก็คนอ่ะ ก็จะมี เล็กมีใหญ่มียาวมีอะไรก็แล้วแต่แต่ละบุคคลไปนะคะมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนหรอก ใช่ไหม แล้ว คุณมาตั้งคำถามแบบเนี้ย เพื่ออะไร นะอ่ะไหนๆก็ก็จั่วหัวมาขนาดนี้แล้ว ดิฉันก็ไม่รู้นะว่าฝรั่งทั่วไป เขา แบบไหน นะคะแต่สำหรับสามีดิฉัน ดิฉันก็ว่าธรรมดานะคะ ก็ธรรมดาเหมือนผู้ชาย ทั่วๆไปดิฉันคิดว่านะ ถาม ดิฉันก็มีเพื่อนที่แต่งงานกับสามีต่างชาติดิฉันก็ถามเขาก็บอกว่าปกตินะก็ปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละเพราะว่าเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะคะ แล้วก็ ถามว่า อึดถึกทนไหม ก็จะว่ายังไงล่ะ ก็ปกติอะนะ เพราะว่าดิฉันก็เคยผ่าน การแต่งงานมาแล้วดิฉันก็ถือถือว่าปกตินะคะ ก็ที่คนทั่วๆไปเขาทำกันนะคะไม่ได้แปลกพิสดารอะไร ถ้าใครต้องการแบบแปลกพิสดารก็ก็ไม่รู้นะ ขอแนะนำว่าอย่าดูอย่าดูหนังเยอะนะคะ อย่าดูหนังเยอะมันทำให้คุณ มโนหรือไม่ส่วนมากคำถามเหล่านี้ จะตามที่ดิฉันไปหาอ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมาจากผู้ชายจะเป็นส่วนใหญ่ คือ มันเหมือนเป็นทัศนคติที่ ดิฉันคิดว่าก็คงจะแอบอิจฉานะคะ บางคนก็ว่า โอ้ยมันก็แค่ใหญ่ยาวแต่ไม่แข็งไม่ทนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นการเหยียดและการดูถูกเขานะคะ คุณรู้ได้ยังไงในเมื่อคุณคุณไม่ได้เป็นคนที่จะแต่งงานกับเขานะคะ อย่าง คนญี่ปุ่นคุณก็ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ คนประเทศนั้นเทศนี้คุณก็ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ แต่นะคะหลายคน คิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตคู่ นะคะ แต่สำหรับตัวดิฉันเองดิฉันคิดว่ามันไม่สำคัญอะนะคะ การมีชีวิตคู่ก็คือการเข้าใจซึ่งกันและกัน การปรับตัวปรับจูนเข้าหากันการอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีปัญหา ทัศนคติ ไปในทิศทางเดียวกันหรือไปคนละทางแต่สุดท้ายก็มาจบที่ตรงกลางนะคะแล้วก็ วิถีชีวิตก็จะไม่แตกต่างกันมากนะคะแนวการชอบการอะไร คือสุดท้ายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่ได้ทะเลาะกันกัดกันทุกวันนะคะ ดังนั้นเรื่อง อย่างว่าก็ตัดไปเลยสำหรับดิฉันแต่สำหรับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงช่วงวัยช่วงอายุก็ได้นะคะเรื่องแบบนี้ ช่วงวัยรุ่นหน่อยเด็กหน่อยก็อาจจะจะ คิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะแต่ถ้าคุณมีชีวิตมีอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณจะรู้เลยว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตคู่ของคุณเลย นะคะเรื่องสำคัญก็คือเงิน ความเข้าใจในครอบครัว การทำยังไง ที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้ ไปด้วยกันได้ อย่างยืนยาวราบรื่นและไม่มีปัญหานะคะ ก็เราเราก็จะเห็นว่าเรื่องนี้มันสำคัญหรือไม่สำคัญก็คือคุณดูจาก หลายคู่นะคะที่ สามีแก่ แล้วก็ได้เมียสาวแล้วสุดท้าย ก็ได้เลิกล้างกันเพราะว่า อะไรอะ ถึงผู้ชายจะมีเงินเยอะถึงผู้ชายจะเอาอกเอาใจดีแค่ไหนแต่ ผู้หญิงที่ที่อ่อนเยาว์ ก็ยังต้องการเรื่องนั้นอยู่และเขาคิดว่าสำคัญมากเงินทองไม่สำคัญแต่เรื่องนี้สำคัญเฮ้ยคุณ อีฉันคิดว่าเรื่องเงินทองเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญกว่าเรื่องอย่างว่านะ หรือว่าดิฉันดิฉันคิดผิดวะ เนาะ <laughs> หรือว่าเพราะดิฉันแก่ก็ไม่รู้ก็เลยคิดว่าเรื่องแบบนี้เฮ้ยมันไม่สำคัญนะ แต่ดิฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีไอ้พวกที่ตั้งคำถามว่าฝรั่งใหญ่ยาวไหมนะเฮ้ย <laughs> คลิปนี้กูจะติดเหลืองหรือว่าจะติด จะโดนบล็อกไหมเนี่ย นะ นั่นแหละ จะว่ายังไงล่ะ มันก็ตามสรีระนะคะ ตามสรีระของคน นะ ถ้าคุณไม่มาหมกมุ่นไม่มาเจาะจงเรื่องอย่างนี้ คุณไปถามคำถามอื่นเขาดีกว่านะ หรือไม่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของผัวเมียเขา เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ ของคนสองคนนะ คุณจะไปอยากรู้อยากเห็นอะไรกับเรื่องในมุ้งของชาวบ้านนะคะ ถ้าคุณอยาก รู้อยากเห็นไปซื้อวิดีโอมาดูเลยนะ <laughs> อย่าก่อนแนะนำเอาละค่ะดิฉันขอขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ดีกว่านะคะ ก่อนที่จะเลยเถิดไปใหญ่ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะผ่านหรือเปล่า แต่ดิฉันก็ไม่ได้พูดเรื่อง อะไรที่มันเสียหายร้ายแรงนะคะ แค่มาชี้แจงว่า ฝรั่งก็คนธรรมดา ไม่ใช่มนุษย์แปลกประหลาดหรือพิสดารอะไรแตกต่างจากผู้ชายทั่วๆไปนะคะ อีกอย่างนะคะ ดิฉันว่ามันจะเล็กจะใหญ่จะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ชาติพันธุ์นะคะ ฝรั่งส่วนส่วนใหญ่นะคะเขาจะรู้จักดูแล take care ความรู้สึกของผู้หญิง เรื่องบนเตียงมากกว่า นะคะ ถ้าวันไหนเขา แบบเราไม่สบายตัวเราไม่ happy ร่วมเขาก็โอเคเขาก็เห็นใจนะคะ ไม่เหมือนผู้ชายไทยที่ทำไมอะไรนอกใจกูเหรอมึงอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ สังเกตไหมแล้วเขาก็จะหงุดหงิดใส่เรากลายเป็นเราผิดใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งเขาไม่เขาจะ take care ความรู้สึกเราเขาจะ ยอมรับโอเคถ้าเราไม่พร้อมเขาก็ เขาก็โอเคนะคะ ดังนั้น เรื่องนี้มันไม่สำคัญนะคะมันสำคัญที่การดูแล take care เอาใจใส่กันมากกว่านะคะ แล้ว ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่า ทำไมคุณผู้ชายไทยส่วนใหญ่ชอบเปรียบเทียบแล้วจะคิดว่า ของฝรั่งเนี่ย มัน ไม่ดีเท่าของชาติฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ <laughs> คือคนที่หยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมา ขึ้นมาตั้งหัวข้อได้ <laughs> หรืออะไรเนี่ยจิตไม่ปกติเอ๊ะ ดิฉันว่าตัวเองหรือเปล่าว่าจิตไม่ปกติแต่เท่าที่ดิฉันเห็นก็ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีคนถามดิฉันเข้ามาด้วยนะเออ นั่นน่ะสิแต่ดิฉันก็ไม่ตอบมันนะขอมาตอบรวมๆในนี้เลยแล้วกันนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ดิฉันก็ขอเอวัง ด้วยประการราชนีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว channel สวัสดีค่ะ